Apple Intelligence อัปเดตภาษาที่รองรับเพิ่มเติมในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ยังไม่มีภาษาไทยนะ ล่าสุดนี้นะครับ Apple ก็ได้เปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ Apple Intelligence ใน iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ที่จะปล่อยให้ผู้ใช้ทั่วไปช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ โดยมีภาษาอังกฤษเป็นสหรัฐก่อน แล้วก็ตามด้วยย่อยๆภาษาต่างๆนะครับ โดยภาษาที่จะปล่อยอัปเดตเนี่ยก็จะมีภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส ญี่ปุ่น สเปน ภาษาอังกฤษ อินเดีย ภาษาอังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมันนะครับ แล้วก็อิตาลี เกาหลี โปรตุเกส และเวียดนาม นอกจากนี้ Apple ยังประกาศว่าเพิ่มการรองรับภาษาอังกฤษเวอร์ชันต่างๆ เช่น ออสเตรเลีย แคนาดา นิวซีแลนด์ แอฟริกาใต้ สหราชอาณาจักร ภายในเดือนธันวาที่จะถึงนี้ครับ ซึ่ง Apple Intelligence เป็นฟีเจอร์ที่อยู่ iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ซึ่งตอนเปิดตัวทดลองให้ใช้แบบเบต้าแล้ว โดยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์เต็ม เช่น เครื่องมือแก้ไขข้อความ การสรุปการแจ้งเตือน ข้อความตอบกลับอัตโนมัติในแอป Message รวมไปถึงการบันทึกและถอดความการโทร และเครื่องมือใหม่ๆ ที่ช่วยลบวัตถุออกจากรูปภาพได้อย่างรวดเร็วครับ อย่างไรก็ตาม Apple Intelligence จะรองรับบน iPhone สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max และ สิบหก ทุกรุ่นเท่านั้น ส่วนรุ่นที่เก่ากว่านี้สามารถอัปเดต iOS สิบแปดจุดหนึ่ง ได้เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มี Apple Intelligence ติดตามเครื่องมาด้วยนะครับ